ไปไกลๆนอนบอกให้ไปไกลๆอย่ามานอนใกล้หนูยังกินช้าอยู่ยายเอาพี่เจ้าไปไกลสิ กินไปก็ระแวงไปเนี่ย นั่นพี่สวยมาอีกแล้วนะ โอ้ยหนูเลยจะกินหนูเลยจะกินไม่ทัน หนูก็สวบตายหรอกรู้จักไหมสวบตายนะ รักชีวิตจะคิดมาใกล้ข้าวโพดหนูเข้าใจไหม ออกไป ออกไปอย่ามาใกล้ข้าวโพด จะสูดแล้วนะจะสูดแล้วนะ ทำไมต้องมานอนใกล้ข้าวโพดหนูด้วยฮะพี่เจ้านั่น เอาขาหน้าออกไปเลยนะเอาขาหน้าออกไป อีขั้วมาอีกแล้ว โหย
ข้าวเจ้าข้าวเจ้าข้าวเจ้าลอง
โอ้หงุดหงิดแล้วนะ เฮ้ยออกไปนะออกไปนะออกไปนะ
ข้าวสวยขึ้นมา
สูดแล้วเนี่ยสูดแล้วเนี่ยสูดแล้วเนี่ยสูดแล้ว ยังมีอันเดียวอยู่
ข้าวสวยทำไม
ล้อมซ้ายล้อมขวาไปหมดแล้วเนี่ย อีขั้วออกไป ยายอย่าไปจับมัน
ข้าวสวยมันเกิดมาสวยเห็นไหมลูก
ยายอย่าไปจับมัน
โอ้ไม่ใช่ข้าวคั่วลืมพูดผิด
อย่าไปจับมัน โอ้ทำไมไอ้พวกตัวจิ๋วๆบ้านนี้มันปากดีจังวะ นี่ข้าวโพดหนูยังมีอันเดียวหนูก็กินช้าเนี่ย หนูนะเลี้ยงง่ายอยู่ง่ายกินง่ายข้าวโพดอันเดียวหนูกินตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยประหยัดด้วย อย่านะอย่านะ อย่านะอีขวา ยาย
ขั้วไม่ได้สนใจข้าวโพดหนูเลยลูก
นั่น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 มันมานั่งใกล้มันมานั่งใกล้มันเห็นว่ามันตัวใหญ่กว่าแล้วมันก็จะทำอะไรกับหนูก็ได้นะยายอุ้มหนูหน่อยแล้ว
ขอมือก่อน
ยายอุ้มหน่อย โอ้ไปไกลๆเลย อย่าไปแย่งนะ
ขอมือหน่อย ใครสวยลูกเขาคั่วสวยเลยลูก
ควรสวยหรือเปล่าไม่รู้แต่อีตัวนี้มันเป็นบ้าไปแล้วยาย
คั่วสวยมาก
ทำไมทุกตัวต้องมาใกล้ข้าวโพดหนูด้วยอะฮะ ทำไมทุกตัวต้องมาใกล้ข้าวโพดหนู
กินไปแล้วแม่งไปพี่น้องเอ้ยหมาบ้านคอย อีหนึงกับหวงของกินอีนี่ก็เฮ็ดใส่เขาเด้พี่น้องว่าแม่นบ่รู้เรื่องเด้มันตั้งใจเฮ็ดใส่เขามันนี่ก็เมบแขเบิ่งเขานี่ อีนี่ก็หวงมาได้นี่หวงเงาเงาเห็นเขาว่าอยู่ไกลแห่งกินหลาย
อร่อยนะอร่อยมาสิแน่จริงก็มาแย่งสิแน่จริงก็มาแย่งเลย
อาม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  อามมานี่สิอาม เร็วๆ อามอามอามเอาข้าวคั่ว อาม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 หยิบข้าวคั่วขึ้นไปไว้ข้างบนดิ
ไอ้ หนูกำลังกินอยู่นะเนี่ยครับพวกของหนูนะหนูกินหมด เฮ้ย
มาแล้วมาแล้ว นั่น <laughs> เดี๋ยวแป๊บเดียวข้าวโพดอยู่ในปากเลย
เอาแล้วอุ้มหนูขึ้นมาทำไมก่อนฮะ
อย่าไม่เอา เปิดเดี๋ยวมันไม่เอาเปิดแล้วปิดเลยนะ
หนูนะไม่อยากได้หนูนะดูหนูไม่ได้อยากใกล้ข้าวโพดอีกนั่น เออมึงมาสิมึงมาสิมึงมาสิ
ปล่อยเลยไปเลย เขาขั้วอย่าทำน้องอย่าทำพี่นะ
ขั้วไม่เคยทำพี่เลยมีแต่พี่แต่จะกินหัวขั้วอยู่เนี่ยขั้วไม่ได้สนใจข้าวโพดพี่เลย
เอาลงมาลงมามาเนี่ยเอาลงมาลงมาเอาลงมาย่าเอาลงมาลงมา เอาลงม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 าเบิ่งดูใจทำดูซิว่าเขาจะทำยังไงกับข้าวโพดนะครับทุกคนครับข้าวโพดมีอันเดียวนะข้าวโพดมีอันเดียวข้าวโพดมีอันเดียว เออข้าวโพดมีอันเดียวเอ้า
ไปมันอยากอยู่กับยาย
ยายยายยายเล่าข้าวโพดออกจากปากด้วยล่ะ สิ ขั้วเขาไม่ได้อะไรเลย หวงพร้อมยายเอาข้าวโพดออกจากปากด้วยล่ะ
มันกันแน่
ตายแล้วอีก อ่ะลูกอ่ะ
ของลูกของท่านจะว่าก่อน
<laughs> ปีนมา เกิดอะไรขึ้นอ่ะ เขาเกิดอะไรขึ้นครับ โอ้เรื่องวุ่น
เอาข้าวโพดไว้มันเนี่ยไปข้าวโพดด้วยใส่ไปนี่
เรื่องวุ่นของวัยรุ่นแท้ข้าวโพด
ขั้วไม่ได้จะทำอะไรเลยก็พี่ บงตัดขั้วก่อนนะ
กูเลยหลงห้อง แม่เอ้ยเหยียบตีนกูเจ็บเลย บักอีนั่นที่หลงโมโหกัดอีนี่น่ะ ลืมโตน่ะ
ฮัลโหล อะไร